มายิงอะไรเนี่ย ยิงหน้าไม้นะ3 ดอก 10 บาท เนี่ยดูนี่ดูนี่ช่วยอุดหนุนผู้สูงวัย แกก็หารายได้นะแกไม่มาเลย ว่ารอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาดูเนี่ย3 ดอก 10 บาท มัดหนึ่งนี้เท่าไหร่เนี่ย100หรือเปล่า จะยิงทั้งมัดเลยเนี่ยเนอะ <laughs> ผมบอกเคยยิงอะครับ <laughs> เดี๋ยวลองสักกามแล้วเนี่ยกี่ไม้เนี่ย โอ้โหหน้าไม้ ว้าว
เขาเรียกไปกินข้าวปีใหม่
ฮะ
<laughs> เขาเรียกไปกินข้าวปีใหม่
กินข้าวปีใหม่ <laughs> 3 ไม้
ครับ
10 บาท มันมีทั้งหมดกี่ไม้เนี่ย
เดี๋ยวจะยิงหมดนะ
<laughs> ยิงสัก50 บาทได้ก่อนเนี่ย
ได้ก็
มีกว่า50 บาท
นี่
มาจัดไป จับให้หน่อย เดี๋ยวจะยิงไง
จับแล้วถ่ายตรงไหนอะ
จับนิ่งๆจับอยู่ข้างหลังแล้วก็ ถ่ายไปที่เป้านู่น มันต้อง
ยืนเลยยืนเลย
ยิง <laughs> ผมแม่นะเนี่ย
ยืนเลยไม่ต้องกลัวยืน เออ
มันตรงใช่ไหมครับ
ก็
มันอยู่หลัง
เลี้ยงสูหน้าสูอาข้อการมัน
อ๋อยิงเป๊ะๆเนาะ
เออ
ผมจัดให้ เนี่ยลูกอะไรครับ
มาคุยเต้
ลูกไม่ได้เหรอ เนี่ย
พูดไทยได้ป่ะบ้านนคร
เนี่ย ดูเนอะดูเนอะ
<laughs> แม่นมาก
เฮ้ย
เสีย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้
ลงมาปลาแรง
อ๋อลมแรงอ๋อ
ถ้าลง
ผมมันวิ่งปอแล้วเนี่ย
หมดปลานี่มันที่ดองละ
อ๋อ เดี๋ยวผม เล่นเพื่อมันแม่นสักกำหรอ
เอาให้ตรงๆไอ้ตรงๆแล้วก็มาที่ดอน
อันนี้ยิงนกได้เหรอเนี่ย
ใช่ล่ะยังโน่นยังกะเล่า โอ
นั่นนั่น้
น่ะ
โอ้โห
เป็นไงฝีมือ
ดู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 
บอกแล้วผม
ต้องซูมไหม
<laughs> ไม่ต้องสูงอะ เดี๋ยวผมจะยิงให้เละเลยนะลูกเนี่ย ถ้าไม่เละนี่จะไปตามกินเลยมะละกอลูกเนี่ย
นี่นะคะ นี่นะคะคนยิง
ผมรู้แล้วทีเนี้ย มีนกคือผมยิงก่อนเนี่ย
โอ้ยเขาให้ยิงผลไม้
ยิง
นี่นะคะกำลังเตรียมจะยิงเดี๋ยวดูนะ
ในถุงอะเท่ากันนะ
ไม่ดู
เชี่ยปอปุก
ฮะ
ดองหัวนั่นน่ะเหี่ยวมันยังไม่ดอง
ไม่โดน
ไม่โดน
โอ้โหโดนเชือกกันนะ อ๋อลมพัดไงล็อกเชือกไว้ก่อน ยิงให้ผมดูสักลูก
เนื้อเนี่ยเลยไม่เป็นไร
โอเค
ยิงเลย
ผมจะยิง
ยื้อให้เจ้าโตน้อง ยื้อให้เจ้าตรง
ตรงๆอ่ะ
ให้ตรงๆให้
เลย
อ๋อมันไปตรงแล้วเนาะ
ตรงๆ
โอ้ดองละ ดงมาหมดละ
ลูกมันงอก่อนเนี่ยอ๋อนี่มันแตกแล้วเนาะ
อันนั้นมันดอง
มา
ก็ยิงนักไปมันแตก ยืนอยู่ตรงยืนอยู่ตรงโอ
อ๋อยิงตรงๆอ๋อต้องยิงตรงวิธียิง
้ยืนอยู่ตรง แล้วก็มันตั้งสูงหน้าสูงล้านเท่ากัน
อ๋อเอาไอ้เท่าอย่างเงี้ยเหรอ มันสูงกว่า มะละกอตัวนี้
ยิงลูกข้าง ขวานี่มั่งสิ
อ่า
นี่เราแม่นเนี่ย
เออ
ต้องแม่น
<laughs>
โอ้ very good อ๋อมันต้องยิงอย่างนี้ดูไว้นะเธอ
เออเออ
เดี๋ยวยิงดูไหม
ไม่เอายิงไม่เป็น
อ๋อ ยิงไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
ไปสี่
ไม่รู้ยิง
ลุงห้องน้ำอยู่ไหนลุง
ห้องน้ำตรงนี้เหรอ ของเขาไม่มีอ่ะถ้า จะไปห้องน้ำเนี่ยก็ไปที่ของผมไอ้ที่ลวก
ที่ร้านกาแฟมีนะคะร้านกาแฟตรงต้นไม้ใหญ่ๆข้างล่างค่ะ
เครื่องจอ
นู่นเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเดินตรงไปที่รถจอด
ไม่บาได้เนาะ
แข็ง อ๋อที่รถจอดเนี่ยนะ
เนี่ยค่ะเดินตรงไปที่รถจอด
ข้างล่างเนี่ย
ตามถนนเลยค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อโดนไปยิงไปหลายลูก4 ลูก5ลูกแล้วมั้งเนี่ยโดนไป2
โดนไปกี่อัน
ลูกเอง
เออยิงทางขวามือสิ
ขวามือผมจัดให้ครับผมจัดให้
เออ
ดูเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไง
ล่วงเลย
ฟุกชัดๆ
โอ้ หมดโคตรมา ลงหัวมาแล้วค่ะ
โอ้โหฟุก โอ้โหล่วง ได้ไงเนี่ย
เป็นไงฝีมือ
โอ้มีให้ยิง เหลือลูกเดียวอ่ะทีเนี้ย บอกแล้วอย่าให้ผมยิงเยอะ โอ้
เออ
โดนกันละ
โยกละ
เอา กี่ลูกแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปดูหน่อย
มาผู้หญิงมา
เดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งเนี่ย
ยิงหัวมันเลยเหรอ
ไปดูก่อน
ฝีมือ <laughs> ว้าว โอ้ผมยิงไปกี่ดอกเนี่ย2 4 6
ว่ามีกี่ดอก
7 ดอก โดนไปแค่3 ดอก แล้วก็ไอ้ลูกนี้ตกไปแล้ว
ลูกน้ำมันดองก้ามัน
<laughs> โดนก้านมัน <laughs> เดี๋ยว
มือแม่
ให้มิ้นยิงหน่อย <laughs> มือแม่นว่ะมือแม่น